แปลว่าโลกนี่ประจำ อยู่จั่งซี้ล่ะอันนั้นอันนั้นทำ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 หยังก่อนทำแปดอย่างหนึ่ง หมุนอยู่จั่งซี้ล่ะ เมื่อพิจารณาเห็นว่า โลกธรรมทั้งแปดนี่หมุนอยู่จั่งซี้ ก็เพราะ บุญที่ก่อนที่เคย สร้าง สร้างมา ก็ได้ ได้บุญพะนั้น บางคณะ บุญบุญมันหน่อย ทำหน่อย ก็ความมันบ่มีบุญก็เขามาแทนที่ เมื่อ เบิ่งอันอดีตมาแล้ว อันหลวงปู่ให้หลวงพี่เทพานี่ เคยผ่านอินเดียมาหลายชาติ เคยผ่านเกาะลังกามาหลายชาติ แล้วมาเกิดในไทยสี่ชาติ จิตกำหนด อันเดินมากมิจะบวชเป็นฤาษีน้ำปลาน้ำเขาในอินเดียก็ได้ บ่ถนัด ทั้ง ทั้งมนุษย์ปานใด เหตุฉะนั้น เพิ่นก็มักจะต้มผักต้มหยังโอ้ เบิ่งจริตเพิ่นมักไปทางนั้น สายธรรมยุทธ์ เพราะว่ามักต้มผักหลาย อันอันในอนาคตเพิ่นต้องการจะเป็นสาวก หรือบรรลุอรหันต์ในสำนัก <coughs> ศรีอริยเมตไตร พิจารณาจนแล้วโอ้ถึงถึง บารมีถึง <laughs> เป็นอรหันต์ขั้นสุดท้ายได้ฟังธรรมของเพิ่นอยู่ปะนะ อันนี้เป็นเพียงคำน้อยๆบ่ขยายได้หลายปานใดก็ ขอยุติขอท่านทั้งหลายจงประสบ ต้องการอายุวันนะสุขภาละหรือต้องการสิ่งที่ดีที่งาม เจริญรุ่งเรืองต่อพุทธศาสนาหรือจะ เจริญรุ่งเรืองต่อประเทศชาติบ้านเมือง ขอให้ทำแต่สิ่งที่ดีที่งามตลอดไปเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
เนสังสายัง โส
โน ภะคะวาวิริยะปาร
สัมปันโน นิสังสยังโสโค โนภควาวิริยะอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโค โนภควาวิริยะปรมัตถปารมีสัม
ปันโน
นิสังสายัง โส
โนภะคะวา
ขันติปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโค โนภควาขันติอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาขันติปรมัตถปารมีสัม
ปันโน
นิสังสายัง โส
โนภะคะวา
สัจจปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโค โนภควาสัจจะอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาสัจจะปรมัตถปารมีสัม
ปันโน
นิสังสายัง โส
โนภะคะวาอธิฐาน
ปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาอธิฐานอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาอธิฐานปรมัตถปารมีสัม
ปันโน
นิสังสายัง โส
โนภะคะวาเมตตา
ปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาเมตตาอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาเมตตาปรมัตถปารมีสัม
ปันโน
นิสัง สายัง โส
โนภะคะวา
มนุสัตตาอัตถวิธาภินิหารสัมปันโนนิ
สัง
สยังโสโคโนภะคะวาทานปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโคโนภะคะวาทานอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส
โคโน
ภะคะวาทาน
ปรมัต
ถปารมีสัม
ปันโน